ว้าว ข้าวคลุกกะปิมันสุดยอดมากเลยนะครับ นี่เป็นพวกผักเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็จะมี หมูหวานเข้ามา นี่ก็จะมีมะนาวมาให้ไข่เค็ม เนี่ยเราจะ บีบมะนาวก่อนเลย สุดยอดมากเลยนะครับ เทเครื่องปรุงลงไป นะฮะ สุดยอดมากเลยนะฮะพี่น้องข้าวคลุกกะปินะครับ มีไข่เค็มแล้วก็ หมูหวานนะฮะ โอเค very good ว้าว ข้าวคลุกกะปิ very good ฉ่ำๆแล้ว It's โอเค怎么做？这什么学ผสมที่นี่แต่พ่อกับหมูมันคือหมู สอง อ๋อ โคตรอร่อยอ่ะ